โอ้ยมื้อนี้ก็บรรยากาศดีเนาะลูกไส้เนาะ
ครับผม
เห็นว่าถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีเฮาได้มากินเหล้านำกันขอบใจหลายๆเด้อที่โตเอิ้นพ่อมากินเหล้า กับแก้มหยังก็หลายเอาเหล้ามาก่อนลูกเอาเหล้ามาก่อน
โอ้ยได้ครับพ่อได้ครับ
ที่ จังซี่ล่ะมันต้องจวด
ของแท้ได้พ่อเนี่ยของแท้
ของแท้แม่นบ่
ผสมอย่างดีอยู่นะครับเนี่ย ขึ้นหัว
เออ
ขึ้น
เอา
อันของอันเราของเราขึ้นหัวเรือเหาขึ้นหัวพ่อ
เรื่องเราเรื่องเฮาเนาะ กับแก้มก็หลายลูกไส้โอ้ยเป็นคนหาอยู่หากินเก่งนั่นล่ะเนาะ
เฮ้ยว่าธรรมดาว่าเห็นแบบนี้หน้าตาแบบ
คนหากินเก่งปูปลาหน้าน้ำก็บ่อึด
ครับ
หานกหาหนูหาหยังนี่บ่ได้ธรรมดาแม่นบ่
ว่าอยากคุยครับพ่อ
นี่
แต่แค่ไปไต่หนูเนี่ยบ่เอาหัดไฟไป
มึงอย่ามาเว้าบ่เอาไฟไปบ่เอาหยังไป
เอาหมาไป เอาหมาไปไล่ให้พ่อเอาหมาไปไล่ให้
ว่า โอ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
ว่าธรรมดาเลยพ่อเอาหมาไปไล่เพราะว่าก่อนจะบ่เอาไฟไปนี่ไปยามเว้นไปยางน้ำกรดรถเกี่ยว้
โอ ไปเอาของหูมัน
ครับแต่ว่าเว่าพื้นนี่เรื่องหนูบ่ปานใดพ่อ
เออ
เว่าพื้นเลี้ยง นกยิ่งนกยิ่งกับปอมนี่โอ้รับตาหางเดียวเนี่ย แม่นขนาดพ่อ
ปานนั่นติ
เว้ยบ่ธรรมดาพ่อเฮ้ย
ปาด โอ้ยแสดงว่าตาดีมั้นี่
วิพ่อเห็นอันปลาลูกโป่งงานวัดบ่
เออ
ปิดตาก็ได้ปิดตานึกก็ได้พ่อว่าธรรมดา
เออแล้วเว้ยตันตาดีปานนี้พ่อสิมีเกมให้เล่น
มีรางวัลพ่อ
มีเกมให้เล่นเลยสันรางวัล ที่หนึ่งเดี๋ยวกูสิเรียกเรามึงอีก
มา
โอเคเกมครับผม
มักแห้งตรงนี้แหละ ว้าวภาษาสำเนียงพ่อ ผมว่าเสือ แนวจังหนึ่งผมรับตากระแท่งเขาเอาพ่อสิเล่นจังไหนหรอพ่อ
นี่เด
เล่นจังไหน้
เอาหลอดใส่ขวดนี่เด้เอาหลอดใส่ในปากขวดนี่เด้
เอาแบบของเอ็ดแบบไรพ่อแบบจังเสีย
เออ
เอามันกับเขาเลยตัวเนี่ย
บ่แม่น มันบ่แม่น มันง่ายโพด มันต้อง รับตาข้างเดียว
จังเงี้ย
เออ
จังเงี้ยเหรอฮะ
เออ แต่ว่ารับตา มันสันตัวรับเองบ่ได้ พ่อต้องเอามือปิดตาตัวข้างนึง
ไม่ บ่ยากจังนั้น
มึงอย่าคุย
วิ่สบายพ่อขนาดไปไต่หนูผมไถ่เมียไปปิดตาให้
โอเคเขาสั่งเขาสิปิดตาตัวข้างนึงละตัวแย่เด้อ
โอเคพ่อจัดไป
มา ถ้าผู้ใดแพ้ เสียเหล้าขวดหนึ่งลูกเธอ
ครับ จัว เอาเสียเอาจังไหนพ่อเนี่ยเสียเอาว่างยังสิได้บ่
บ่แม่นตัวต้องยกขวดขึ้นมา
ยกขวด
เออต่อเขาสิปิดตาตัวข้างนึงเด้
บ่ยากพ่อเอาเลย
โอเค ปิดตาเด้อเอา
สบายพ่อ ครับ
เออ
แทงเลยพ่อ
เอาแทงเลยแทงเลย กูว่าแล้วมันจะมาเดือก
นี่ผมอ้อย
กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงอย่าคุยบักตาดีมึงอย่าคุย
เอา บัตรจังหนึ่งมันคือไงแต่พ่อ
กูว่าแล้วมึงอย่าคุย <laughs>
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ
มึงอย่าคุย เออเออ
ความแมนมันหายไปไหนเนี่ย
เออเออโอ้
บอกแล้วผมเก่งผมเก่งโอ้ยบ่ธรรมดา
ย โอ้ ย อีหยังว่าลูกชายมันก็เก่งแต่ว่าเอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยเดี๋ยวเอาตาข้างนั้นก่อนตาข้างอีกก่อน
มันไหนว่าพี่ผมบอกแล้วมันมาธรรมดา
ข้างนี้ได้แล้วมั้งอีกข้างหนึ่ง
แมน เอาเพื่อความเสมอมากันเดี๋ยวของเดี๋ยวสุภาผมโกงนะพ่อนะ
เออ เออ
สองเอาปิดอีกครั้งหนึ่งไปจัดไปพ่อ
สบาย ข้างขวาเลยบ้าดิตาข้างซ้ายตาดีแล้วเนาะ
เฮ้ยเอาเลยพ่อ
ทดสอบข้างขวาเด้อวางที่ตาเลยนะเอา
เพื่อ ผมเอ็นได้เบิด
ปิดตาเด้อล่ะเด้อปิดตาเด้อเอาเลย
เอาเลยเพื่อเราฟรี เฮ้ยเพื่อเราฟรี
เอ้มันสิเก่งบ่ได้ว่าคนนี่ไหม
ปิดถังนี่มันก็เป็นมั่วๆล่ะพ่อมาที่นี่
เออเอา กูว่า <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงอย่าคุยมึงอย่าคุยไอ้อหยังวะ
ฮะ ฮะ เอามันก็ว่า
ผสมความคุยหรือวะผสมความคุย
เอา ฮะแก
โอ้
บอกแล้ว
ยป้า
ว่า
ตาดีแต่ว่า
นกเปียกหางกันย้อนผมนี่แหละพ่อ
ผมนี่ดีตอนนี้ว่าไปหานกหาหนูได้
ว่าธรรมดาผมนั่งก็หนีนกก็พูดเนี่ยป้าจังสี่เลยพ่อจังสี่เลย
โอ้โห
ผมบอกเลย
สุดยอด
ไอ้
สุดยอดครับ
ความแม่น นี่ได้กินเหล้าฟรีแล้วได้พ่อมาเนี่ยได้กินเหล้าฟรีแล้วเนี่ย
สุดยอด เสียกับเสียเจ้ากู
โอ้โอเคพ่อเอาเอ๊
โอ้
เอา
ย
เมื่อนพ่ออันเป็นปานบ่มันคือดำไม่ยังไง
จักกูบ่รู้คือกันเขาจะกูไปก่อนเด้อ
อ้าวพ่อไอ้จะกินได้โอ้ยรอมาที่นี่ดำเบิดแล้ว